แล้วก็วันสุดท้ายของปีนี่ทองคำ
ค่ะ
ทองแท่งนี่ จะ ทะลุกลับขึ้นมาใกล้ๆ 25,000 บาทได้หรือเปล่าไม่รู้นะคุณภวรรณ
คือมันมีสองนัยยะในขณะที่ตลาดบางเนี่ยถ้า
ครับ
hedge fund ใหญ่ไม่ได้เข้ามาก็คงจะอยู่ในกรอบแคบๆแต่ถ้า hedge fund ใหญ่เข้ามาเนี่ยก็สามารถที่จะทุบหรือสามารถที่จะผลักให้ทองคำกลับขึ้นไปอยู่ระดับศูนย์ได้ค่อนข้างง่ายเพราะว่า volume มันต่ำมาค่ะ
ใช่เพราะว่ารู้สึกวอลุ่มหรือปริมาณการซื้อขายเนี่ยมันลดน้อยถอยลงเนาะ
ใช่ค่ะ
ช่วงก่อนสิ้นปีเนี่ยนะฮะครับ
ค่ะถึงแนะนำนักลงทุนว่าถ้ามีอยู่ในพอร์ตไม่เยอะก็ลดพอร์ตลงมาเพราะว่ายิ่ง volume ต่ำเนี่ยโอกาสที่จะเสี่ยงก็มีสูงมากเพราะว่าถ้านักลงทุน hedge fund รายใหญ่เข้ามาเนี่ยก็สามารถขับเคลื่อน ทองคำเนี่ยให้ขึ้นหรือลงได้ง่ายมากเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องนักลงทุนที่รับความเสี่ยงไม่ได้มากก็ลด position ลงมาก็จะปลอดภัยกว่าค่ะ
อันนี้เป็นคำแนะนำที่ดีเลยนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
ในตลาดที่มี ปริมาณการซื้อขายน้อยเนี่ยรายใหญ่ได้เปรียบเขาสามารถลากราคาขึ้นลงได้ง่ายมากเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นะครับเอาละครับก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณภวรรณมากเลยนะครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะก็นี่ก็เป็นข่าวคราวที่เกิดขึ้นในตลาดทองคำนะฮะคือยิ่งใกล้คริสต์มาสปีใหม่เข้าไปทุกทีวอลุ่มปริมาณการซื้อขายมันก็ลดน้อยลงนะคุณบุรกิจ
ครับ
ขณะนี้นะครับดัชนีห่างเสงฮ่องกงลบ84จุดนิเคอิญี่ปุ่นนี่บวก131จุดครับเหตุที่บวกเพราะอะไรคุณบุรกิจก็เพราะว่าผลการเลือกตั้ง ของญี่ปุ่นนะฮะวันอาทิตย์เมื่อวานนี้ที่ผ่านมาปรากฏว่าพรรค LDP ซึ่งเป็นฝ่ายค้านนะฮะชนะการเลือกตั้งนะครับได้รับเลือกสสเข้ามาจากทั้งหมด480คนนะคุณบุรกิจ